สวัสดีครับพบกับผมในช่อง TEAM 2831นะครับผมและทุกท่านก็อยู่ในเกม War of Warship เอ้ย War Tank นะครับผม <laughs> ไม่ได้ทำมานานแล้วนะครับผมเกมรถถัง ซึ่งตอนนี้ผมก็ได้มีรถถัง Tiger 1 แล้วนะครับผมซึ่ง Tiger 1 อ่ะเป็นรถถังที่มีเกราะหนามาก นี่ เดี๋ยวนะขอเวลาสักแป๊บนึงเอาตัวนี้ออกไปก่อน นี่เกราะของรถถัง ลำตัวตัวหน้าข้างหน้านะครับผมเกราะหน้าประมาณ178เนี่ยโอ้โหเกราะหนาเชียว แล้วก็เกราะข้างประมาณ989เกราะหลัง89นะครับผมซึ่งเป็นเกราะที่บางนะรถถังเชอร์แมนสามารถยิงได้อะ ส่วนป้อมปืนจะเป็นป้อมปืนขนาด 8.8 เซนนะครับผม โอ้ก็จะว่าเป็นปืนที่ใหญ่นะสำหรับรถถังก็พอได้อะ เป็นปืนที่ทรงอานุภาพมากเลยครับผม การบรรจุกระสุนของผมประมาณ6นาทีนะครับผมส่วน damage ที่เราสามารถสร้างได้คือ200ถ้าเจาะเกราะนะครับผม ถ้า การเจาะเกราะคือ203ค่าความเสียหายทั้งหมดถ้ายิงทะลุนะ ถ้ายิงทะลุเราจะได้ประมาณ220ถึง270ขึ้นไปเลยครับผมอู้ยิงแรงนะ ผมก็คิดว่าจะปลดล็อก Tiger 2 ด้วยเลย นี่ Tiger 2 จะเป็นลูกทรงนี้ นี่ตัวน้องนะครับผมอันนี้ตัวน้อง คันยังใหญ่อ่ะโอ้ ไป map แรกจะไปรถถัง Tiger ก่อน map 2ผมก็จะเอารถถังคู่ใจผมไป ซึ่งรถถังคู่ใจผมเป็นรุ่น M4 Sherman นะครับผม นี่ยศ4นะครับผม rank 4ละโอเคไปกันเลยว่ะลุยกัน map แรกมาเจอกัน โอ้มีรถถัง Tiger ด้วยแจ๋ว แล้วไม่ได้มีคันเดียวด้วย มีคันหนึ่งด้วยโอ้รุ่นน้องว่ะรุ่นน้องมาว่ะโอเค
ไปกันเลย
Tiger จะช้าหน่อยนะเพราะว่าผมยังไม่อัปเดต ยังไม่อัปเกรดไอ้นี่เลยตีตะขาบให้มันวิ่งไวขึ้น หนักเหลือเกิน ระวังนะเพื่อน ถึงแม้ว่าเกราะเราจะหนารถถังก็อื่นก็ยิงแรงเหมือนกันนะยิงทะลุเกราะเราได้ด้วย มันขึ้นอยู่แต่ละปืนนะครับผม ไม่ใช่ว่าเราจะเกราะหนาเลย ผมก็มาเจอรถถังเนี่ยโอ้ เดี๋ยว ถอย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 ก่อน Tiger 2คัน เฮ้ยจะถอยทำไมวะเพื่อนเรานำแล้วนี่ มาเพื่อนนำเราตาม ยังกาแฟ <laughs> ผมมาสิจ๊ะ เรายิงมันไม่เข้าเลยอ่ะเกาะแม่งหนาจัด โอ้ยอย่าดันอย่าดันเพื่อนอย่าดัน โอ้ <laughs> แม่นจัด สุดจัดประหลัดบอกโอ้ยโอ้ เดี๋ยวไอ้คันนั้นไอ้คันนั้น ตัวเสือกตัวเสือก ยิงไปเลย เฮ้ย มันยิงแต่ตีตะขาบอ่ะ โอ้ บึ้ม โอ้ยมันยิงแต่ตีตะขาบอ่ะถ้ามันไม่ยิงตีตะขาบกู ป่านนี้ผมคงจะหนีแล้วอ่ะ เป็น โอเคตอนนี้เรามาอยู่อีกแมตช์นึงนะครับผม กับรถถัง M4 Sherman จะสู้ได้ไหมเนี่ย มีคนหนึ่งแรง13เนี่ย เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็มีแรง18แรง15วะ เราต้องสู้เราต้องสู้เว้ยเพื่อนไปกันเลย 404ทำไมไม่มาด้วยวะเพื่อน จอดนิ่ง เฮ้ย โอ้ยจะเป็นหวัดเอาแล้วเนี่ย นั่นแน่ T37 T37 ทำอะไรอ่ะเพื่อน ถอยก่อน มันล่อให้เราไปโดนเพื่อนยิง รอเพื่อนเปิดเราตาม โอ้ตรงนี้ตรงนี้ เคลื่อนที่เคลื่อนที่ ตีได้ครับแตกหนึ่ง อย่าดันอย่าดัน โอ้ยโหหลุดไปหนึ่ง โอ้ยมาบังกระสุนปืนอีก ชุลมุนวุ่นวายแล้วตรงนี้ อ้าวยิงโดนปืนหลักเหรออย่างนี้ก็ของขึ้นเลยครับ ไม่โดนอีก หันหน้าเข้าไว้เกาะหน้าเราหนาอยู่หน่อย เรียบร้อยแตกหนึ่งสวยสวย กรอบกระสุนหนึ่งพังเรียบร้อย เฮ้ยไม่เอานะไอ้คันนี้ โอ้โห โอ้ เพื่อนจัดการแล้ว ไหวไหมเนี่ย อ้าวเรียบร้อยตาย ทีสายสี่ทีสายสี่ลุ้นอยู่นะว่าเองจะชนะไหม ไอ้นี่เกาะหนานะไอ้นี่เกาะหน้าหนาเพราะว่าผมเคยเล่นอยู่ไอ้คันนี้ รีโหลดกระสุนช้าด้วยนะเนี่ย ตายยังไงตายชัวร์เพื่อนเรา อุ้ยรอดเฉย โอ้ยคันนั้นมาช่วยไว้ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวคันเดียวละ รอลุ้นเลยป่ะ รอดูเลยรอดูเลย <laughs> เอ้ยแต่อย่างน้อยผมก็ฆ่าได้หนึ่งคันนะครับผมก็บึ้มได้หนึ่งคันน่ะ ก็ยังพอทำประโยชน์ให้เพื่อนได้อยู่ ไม่ได้เล่นนานนะไอเกมเนี่ยผมมัวแต่ไปเล่น Call of Duty ทำให้บางทีผมก็ยิงไม่แม่นละ เอาอะ Panzer 4 เรียบร้อย แตกโอเค เราชนะ โอเคมา เราอยู่แมตช์ที่3แล้วมา แมตช์เมื่อกี้นี้พวกเราชนะก็จริงแต่ว่าผมตายนะครับผมซึ่งมันไม่นับนะ
ถึงเวลาลุยกันแล้ว
ถึงเวลาลุยกันแล้วไปกันเลย Tiger จะไหวไว้เนี่ยรถถังเรา มันหนักเด้อ อย่างน้อยแล้วก็ไม่เจอรถถังนี่นะอะไรนะ Tiger 2 ผมไม่ค่อยชอบเจอกับมันเท่าไหร่อ่ะมันยิงแรงอ่ะไอ้คันเนี้ย
โดนแบบนั้นเจ็บหนักแน่นอน
เจ็บหนักอยู่แล้วครับ อุ้ย
แค่สะกิดมันเอง
สะกิดสะกิดเอ้ย ยิงมาจากไหนเนี่ย โอ้โห ตรงนู้นตรงนู้น จะยิงโดนไหมวะ โอ้เข้าไป กลางเสริมมันมาละ ดักยิงไง ถอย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 หันหน้าเข้าไว้ด้วย เรียบร้อย200กว่า อุ้ย อ้าว รถถังของญี่ปุ่นแตกเฉย เฮ้ยเอ็งก่อหนาไม่ใช่เหรอทำไมตายง่ายจัง เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมีคนมาเสือกเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊บ โอ้ใช่ ยิงด้านข้างไว้ยิงด้านข้างไว้รถถังอเมริกา ไอ้คันนี้ไอ้คันนี้ก่อน
เสียหายแล้ว
เรียบร้อยหัวหลุด สุดยอด ไปไหนกันต่อดีเพื่อน เรียบร้อยบึ้มไปอีกหนึ่งคัน ลงไปลงไปลงไป ลงไปลงไปลงไปยิงยิงยิง เรียบร้อย แตกแตกเอ้ย Tiger หนึ่งคัน สู้ได้สู้ได้ เกาะหน้าเราหนาเรายิงได้ เลือดลดเป็นน้ำเลย <laughs> เหลือ200เองเหรอครับมามามาปิดฉากปิดฉาก โอ้ ไม่จะต่อสู้กับไอ้คันนี้เท่าไหร่ ยิงแรงที่เป่งเลย600ว่ะ โคตรเจ็บไอ้คันนี้ ยิงไม่ได้เนินสู้เฉียว ระวังนะเพื่อน โอ้ หัวหลุด ไอ้หัวไม่หลุดจริงคันนี้ มีแต่ไฟท่วม 200เอาดิครับมาดิครับ เรียบร้อย ระยะไกล นุ่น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 เอาเลยเพื่อนเล่นเลย อ้าวยิงไม่ได้อีก เบิ้ลเครื่องไง ทำยังไงก็ได้เล่นมันให้ได้เพื่อน ระวังบึ้ม เย่เย่ ยืนยันยืนยัน โอเคแมปที่3ก็อยู่กับรถถัง Tiger เหมือนเดิมนะครับผม เอ้ยแบบแมปที่4แล้วเดี๋ยวแบบที่5ผมก็จะเปลี่ยนไปเล่นรถถัง M4 Sherman นะครับผม ไปไปไปบุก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  ฝ่ายตรงข้ามมี Tiger 2,000แล้วก็มี Tiger 2,000เหมือนกัน แต่ทำไม Tiger คันนี้ไม่ออกมา เริ่มหวั่นไหวแล้วกลัวว่าจะตายคนแรกเลยเนี่ย ตามไปด้วยรอฉันด้วย KV 1S วู้วู้วู้อุ้ยมีคันนึงติดไฟ เอาวะเอาวะ เล่นด้วยคนได้ไหม เล่นด้วยคนได้ไหม โผล่มาโผล่มา อู้
คนขับรถถูกยิงรถถังวิ่งเร็วมากไม่ได้
จ้า วิ่งเร็วมากไม่ได้ อย่ายิงตีตะขาบได้ไหมมันหนักเลยเฮ้ย
เขาเคลื่อนที่ไม่ได้
เนี่ย มันรีโหลดไวเกินไปนะบางทีอะ เนี่ย
ข้าคนขับรถถังเราพยายามจะทำหน้าที่แทนอยู่
เฮ้ยมึง เฮ้ย เดี๋ยวมันยิงไวเกินไปเปล่า มันเกินไป มันยิงทีแบบ ที่ผมนับได้คือประมาณแค่4วิแม่งยิงก้มก้มก้มกระดาษ คือมันยิงเร็วเกินไปอ่ะคันพวกเนี้ย เฮ้ย มันอัปเดตไอ้นี่มาเหรอ อะไรวะ limit ของเจ้าของพลขับรถถังเหรอ อะไรเนี่ยทำไมยิง โอเคมา หัวร้อนเมื่อกี้นี้ อะไรวะทำไมมันยิงเร็วจัง ตอนนี้ผมเลยจะเอารถถังนี้มา เชอร์แมนมาเล่นนะ หัวร้อนเลยเมื่อกี้นี้ แม่ ทำไมยิงเร็วเกินไปวะ พี่นะครับผมใกล้ทำเสร็จแล้วนะแต่มันยังยิงซ้ำมาอีกอะ ระวังนะไปคนเดียวอะ เดี๋ยวตายนะเฮ้ย ไปคนเดียวอะ โอ้ เฮ้ย เดี๋ยวทำไมไม่รอไอ้คันนี้มันออกไปก่อนฮะ แม่งยิงกูก่อนเลย อ้าวเฮ้ยเพื่อนบ๊ายบาย เกาะแม่งไม่เข้าใช่ไหมได้
กระสุนเจาะเกราะไม่ได้
เฮ้ยถอยก่อน อุ้ย เฮ้ยถอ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 ย กระสุนสะท้อนไม่เป็นไรยิงใหม่ได้160ตายอยู่ ใครยิงซ้ำใครยิงซ้ำ โอเค last shot
หาเป้าหมายให้เราด้วย
เฮ้ย เรียบร้อยขอกันนะเอาไปเลย เฮ้ย โบ๊ะเขาให้
เข้าเป้าแล้ว
เจ็บไหมเจ็บไหมเจ็บก็หนีไป ดี อุ้ย หัวบินเลย เองบังอาจมากนะที่ยิงเพื่อนเราแตกอะเพื่อน อ้าวติดอะไรเนี่ย ติดเนิน โอ้กะว่าจะไป last shot โอเคนี่คือแมตช์สุดท้ายผมแถมให้นะครับผม ไอ้จริง ตามเมื่อกี้นี้ต้องปิดคลิปนะครับผมแต่ แถมให้เดี๋ยวจะสั้นเกิน เอาไงดีวะ แรง11ว่ะมีใครแรง11วะ รถถังอะไรวะเนี่ยจำไม่ได้แต่ที่รู้น่าจะเป็นรถถังของฝรั่งเศส อ้าวเฮ้ยไม่มีใครมาทางนี้เหรอ ไปด้วยไปด้วยรอด้วยรอด้วยเพื่อน M6 รถถัง M6 ว่ะ ตีตะขาบอะกูขอกันนะ
เสียหายแล้ว นัดนั้นเข้าเป็นเต็ม
ขอยิงล้างแค้นหน่อยเถอะไม่ไหวละ
เราตอกฝาลงมันแน่
ไม่ต้องวิ่งบอกคำตรงมึงไม่ต้องวิ่งจอดอยู่อย่างนั้นอ่ะ <laughs> ตีตะขาบแตกเข้าไป
กระสุนเจาะเกราะรถถังข้าศึก
แม่งเอ้ยรอดไปได้อีก Tiger เรียบร้อยแตก M6 เหรอจ๊ะ รถถังมีเกาะหนา เกาะหนาแล้วไงอ่ะตีตะขาบมันก็เปราะบางอยู่ดีอ่ะ ถอยถอยถอยไปหันไปยิงมันแป๊บ
ตีตะขาบถูกยิงมันจะพังเมื่อไหร่ก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่โดนเชี่ย โอ้โทษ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 หลุดปากหลุดปาก เฮ้ยไม่โดนเฉย เดี๋ยวเจอกระสุนจอกก็
ถังเสียหาย
เรียบร้อย
ถูกทำลาย
ต่อไปก็ T34-58 T34 อาวุธอันตรายที่สุดเลยคือปืนใหญ่ขนาด76 มิลลิเมตร อู้เลือดเหลือแค่54ขับวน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 ไว้ขับวนไว้ไปวงกลม โอ้ยไม่รอดอยู่ดี นี่รถถังโซเวียต ปืนแม่งหันไวเกิน โอเคจบแล้ว โอเค ก็จบไปแล้วครับผมสำหรับคลิปในวันนี้เกี่ยวกับรถถัง รุ่น M4 A3 E8 Sherman กับรถถัง Tiger 1 นะครับผม ซึ่ง Tiger 1 ผมต้องอัปเกรดอีกหน่อยหนึ่งนะ ตีตะขาบแม่งไม่ทนทานเลย โอเค ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เลยครับผม บ๊ายบายแล้วเจอกันในคลิปหน้ากับเกม Call of Duty ผมว่าผมเซียนสุดแล้วมั้งเกม Call of Duty อ่ะ ยิงได้ตั้ง30กว่าคน